สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ มาตั้งเวทีรอพี่ต้นไม้กันนะคะ สวัสดี1 ล้านดวงใจนะคะ บ่เบาบ่เบาฟังพำทำเพลงเนาะค่ะเนาะอย่างเดียวเลย เพราะว่าบ่รู้จักสิเว้าอีหยังกันแหม สวัสดีน้องน้อยนะคะ
คือมันไม่เป็นชื่อหรอกพี่เขาเขียนแบบ
เหรอ
ยังไงไม่รู้ อะมันไม่ใช่ชื่อแบบ
เหรอ รักแท้ สวัสดีจ้ะรักแท้อุ้ยหนักนมบ่นอน้องสาวกูมือนี่คือลนดูซะเนาะ
ลองลองเพลงบ้าน
ฮะ
แมสสุ
มามาเร็ว จัดไปคนละสองเพลงเด้อเพลงเดียวยังบ่
ฮับสอ
อะไรไอไอใช่ไหมเนี่ย
เพลงเดียวยังบ่
ไอ ไอภูเขียวสวัสดีจ้า
ใช่
ร้องเพลง
ร้องเพลงบ้านแม่สุ
ร้องเพลงบ้านแม่สุ เรียกแม่สุนี่ น้องจูนหรือเปล่าลูก น้องจูนแน่ๆเลยนี่ ใช่ไหม ใช่จูนไหมลูก <laughs> กลับมาจากข้าราชการแล้วเหรอ
มันต้องออกยังไงอะมันต้องออกเสียงยังไงอีมังสะ
ได้ยินบัวไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดี คุณ
ฝากยศภูเขียว โอ้ยพ่อใหญ่ยศตินี่โอ้ย
จะไปฝากเลยไอ้พระเฒ่ายศนั้นไล่ลายก็ทุ่มนั่นเองไปใส่นอนตื่นหรือยังไง
เอา หัวเราะหัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กหัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กมา
บัว บัวจะได้
น้องจูนใช่ไหม
โอเคมานี่
เปิดมาเปิด
ได้จากเพลงแล้วมานี่เดี๋ยวสิจัดยังมาหายคันอยู่
จัดไปจัดไปโอ้ยยังขี้ข้านร้องอยู่
สวัสดีนะคะได้ยินค่ะพี่บัวสวัสดีคุณกิตสวัสดีทุกคนมาเร็วๆเด้อขอบคุณถึง13 ล้านดวงใจเฝ้ามามาจวดต่อเด้อ
<laughs> สวัสดีนะคะคุณกฤษ อืม พี่เพิ่งสิเปิด
สวัสดีค่ะรักอะไรนะรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาโอ้ยสำเนาสำนวนนี่คักเนาะอยากได้ผู้ใดเด้
เออ ยังว่าอยู่ เปิดหน้ามาสวัสดีเด้อนะรักแท้นี่อยากรู้จักอยู่เด้อแล้วมันรักแท้จริงบ่
อ่า โฟโฟโฟไฟเพิ่นกับนุ่มเก่าหอยโอ้ย sorry นุ่มเกาหลี
เอา <laughs> นุ่มเกาหอยว่าซั่น
อยู่กับพี่ซูนี่โว้ย
เอามันอีหยังเนาะบัดที่นี่อัน
นี่หยัง
ไอ้มีคนมาขอน้ำแดงอีกแล้ว
เพลง
เพลงครับพี่สุว่าซั่นว่าโอ้ยมิตรภาพเราขอมา
ครับพี่สุ เพลงอีหยัง
สู้ อันเพลงของอันบาวี่อันสู้ชีวิต
เออจัดไปก่อนนั้นบ่ร้องบ่เป็นนะพี่สุจัดไปก่อน
ว่ามันสู้ชีวิตคู่ชีวิตไม่ไอ้น้องบัวร้องก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะ
โอเคโอเค
ไปฟังต้นฉบับแป๊บหนึ่งเด้อฟังต้นฉบับแป๊บหนึ่ง
ไปฟังใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเพลงนี้ว้าวมาแล้วสวัสดีค่ะพี่จอ
เดี๋ยวจัดให้ อุ๊ย ฝรั่งน้อยมา ฝรั่งน้อยมา น้องจอดสวัสดีจ้ะน้องจอด
เจ้าเฝ้ามาเนี่ยโอเคสวัสดีนะคะพี่บัว ปาก <laughs> พี่บัวบากหลุด <laughs> sorry
แม่สุจ๋าจริงๆด้วย
พี่จอร์จสวัสดีค่ะ
หนูจูนจริงๆด้วยเนี่ยเออ
อานะคุณพี่จอร์จสวัสดีนะคะพี่ชาย love love จุ๊บจุ๊บขอจุ๊บหน้าผากในอยอาย
พี่ฟังเพลงก่อนเด้อพากัน
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายหน้ามันว่าบักแตงโมทะลึง sorry พี่จอร์จบักคุณตา
ได้ยินบอกพี่ฟังเพลงก่อนเด้อพากันเปลี่ยนกันร้องกันเอาเด้อกับน้อยสองคนเดี๋ยวพี่ฟังเพลงก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวบัวจัดเพลงนี้
สวัสดีเด้อจ้าน้องจอด
เดี๋ยวจัดเพลงนี้ให้
บ่ไปไถนมบ่มือนี่เฮ้อก็สิตื่น
คุณกิตก่อน
morning morning หนูจูนมีคนบ่นคิดถึงนะลูก
หัวใจนิสัยบ่ดี คาราโอเกะ บัวยังไม่เห็นลูกจูนเลย sorry ไหนอะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์กลางก่อน สวัสดีจ้ะน้องหมา ผู้ใดเนาะน้องหมามานี่สวัสดีจ้าน้องบัว พี่สุน้องบัว สวัสดี ฝากพี่ยศภูเขียว เออพ่อเฒ่ายศนะ บ่ต้องห่วงน้องไอ้ไปหาอยู่อันนั้นไป ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่จอดฝรั่งมาทักทายให้น้องด้วยเด้อ <laughs> วันนี้อันแอดมินข่อยไป holiday เดี๋ยวโอเค มาฟังเพลงหัวใจนิสัยบ่ดีนะคะ โอเค ของใหม่พัชรีเนาะ ครับผม เดี๋ยวไอ้น้องจูไอ้น้องไอฝากบ้านหน่อยเด้อผู้ใดอยู่ตรงนั้นก็ฝากหน่อยเด้อคุณ พี่ชาย Good morning พี่จอดดื่มกาแฟยังเนี่ย มาฟังนะคะ หัวใจนิสัยบ่ดี เอาลืมเสียบตูดอีกแล้ว โอ้ย sorry ไปลืมเสียบดากเสียบก้น เพราะว่าแบตเตอรี่บัวหมด เข้ายัง โอเค มอบเพลงนี้ให้คุณกิตหรือว่า นะคะ หัวใจนิสัยบ่ดีมาฟังด้วยกันเนาะเพราะว่าเพลงนี้น้องไอก็ชอบใช่ไหม ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ บัวก็ไม่ได้ร้องเพลงมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว บักแตงโมมาสบายพี่จอด ทนเสียงคนละสองเพลงเนาะ เดี๋ยวเราคนละสองเพลง โอเค พี่จอดฟังไอไปทำงานหรือยังเนี่ย นั่นเห็นไหมพอพี่จอดมาเนี่ยมันขึ้นสาวสกลมาเลยนะ <laughs> ดูไหมพี่จอดมันมาจ่ออยู่หน้าหม้อเลยนะ หน้าคิวเลยนะ โอ้ยเจ็บคอ มาฟังเพลงนะคะ เพลงนี้มอบให้เพลงโปรดของพี่ชายเนาะ พี่จอดรู้ไหมเวลาพี่จอดไม่มาไม่ใช่ว่าจะถึงกับอะไรนะเวลาไม่มานี่คิดถึงกันนะ เห็นหน้าก็พากันดีใจแล้วเนาะ คนเคยเห็นหน้าบ่ได้เห็นหน้าบ่มามันกันแต่คิดฮอดเด้ออ้ายเด้อ สวัสดีคุณพี่เสถียรสวัสดีคุณน้องโจโจ้ คุณเสือดำเสือดำมาถึงบ้านบัวยังไง มาหาสาวผู้ไทยเนี่ย ไปอยู่สิเลอกลับมาเด้อสกลบ้านเก่า ฮู้บ่น้ออ้ายบ่าว ผู้สาวสกลห่วงหา สาวยอผู้ไทยคิดฮอดอ้ายตลอดเวลา อยู่กรุงพี่จ้า กลับคืนมาสาวนาคอยท่า ได้ยินบ่น้อสาวย่อยังคอยคือเก่า ผู้พานบ้านเฮา พ่อเจ้าแถวฟังน้องหา แม่ประสาทพึ่ง คิดถึงแข่งเรือวันนั้น น้องสาวพูดไทยลำพันแล้วเสียงหวานหวาน หมอแคนหมอลา สวัสดีน้องโจ้นะคะ ขอบคุณคุณพี่ชายนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกบ้าน บ้านพี่สุคนสวย พี่ใหญ่เรา โอ้ยน้อง ละบ่าวผู้ไทยเอ้ย ใช่เอ้ยสาวสกลคอยอาย อยู่ใสใช้คันใดทา สาวผู้พานกังโกพอง คิดเห็นน้องบ่ละชาย ใช่เอ้ยกลับมาแห่ปราสาทพึ่ง อีกเทื่อหนึ่งออกพรรษา งานเชิงผีตาโขน แห่มองไปก็มีอาย ชมหนองหานบึงกว้าง ชมหนองหานบึงกว้าง สายลมหนาวดอกพัดผ่าน พระตำหนักภูพาน กินท่าแลงอยู่บ้านน้อง สกลเด้อดอกพี่เด้อ อายเอ้ย แม่พี่จอดว่าอ้ายยังอยู่ ไปอยู่สิเลิกคืนมาเด้อบ้านเก่า สาวสกลน้องเหงา คิดฮอดผู้บ่าวจากเขาภูผา น้องหันสาวยอ ผู้ไทยกะรอตาหวาน พระตำหนักเขาภูพาน กลับคืนบ้านสกลนคร เวลาบัวร้องเพลงบัวเปิดกล้องแล้วบัวไม่มี concentrate บัวเป็นพวกอะไรนะ มาแล้ว มาแล้ว ดังเครื่องตามมาทันแล้ว สวัสดีจ้าน้องทิชาสุดสวย สวัสดีเต็มใจให้เธอ Channel นะคะ โอ้ยน้อง ละบ่าวผู้ไทยเอ้ย ใช่เอ้ยสาวสกลคอยอาย คือใสคันใดท สาวผู้พันกำโกพอง คิดเห็นน้องบ่ละชาย ได้เคยกลับมาแห่ปราสาทพึ่ง ที่เคยหนึ่งออกพรรษา งานจึงที่ตาโคน แห่บั้งไฟก็มีอาย ชมนงหานบึงกว้าง ชมนงหานบึงกว้าง สายลมหนาวดอกพัดผ่าน พระตำหนัก ผู้ฟ้า กินข้าแลงอยู่บ้านน้อง สกลเด้อดอกพี่เด้อ อายเอ้ย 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 โอเค โยนใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน เดี๋ยวน้องน้องไปเปิดพาเซโก้ก่อนเด้อ ได้ค่าขนมค่าพาเซโก้แล้ว พี่จอดบอกว่า ไอ้บักเซโง่ พี่จอดบัวก็ไม่ได้ดื่มมานานแล้วนะเนี่ยบัวไม่สบาย ไปเดินตากลมวันนี้ไม่สบาย สวัสดีจ้าเพื่อนเมย์ว้าว สวัสดีนะคะสุดสวย โอ้ยดนตรีมันยาวโพดเนาะเพราะล่ะดนตรีมันยาวโพด สวัสดีทุกคนทุกบ้านนะคะ สวัสดีคุณใครเนาะคุณเพื่อนเมย์ สวัสดีคุณ น้องไอซ์น้องทุกคนเนาะขอบคุณทุกคนกำลังใจบ้านพี่สุทน
เอาอย่าเฝ้าไปพี่บัวเอาจักเป็กก่อน
กำลังก็ไปเปิดอยู่กำลังสิไปเปิด
เอาเปิดมา
<laughs> เดี๋ยวไปเปิดปาเซโก้ก่อนเด้อนั่นแหละมาโอเค มาชนกับพี่ใหญ่มาพี่ยอดมาโอเคพี่สุ
ชนกันมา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 จอดจอดอยู่ใส่จอดมา
มาเดี๋ยว ไอ
คนป่ามาแล้วเอามามามา
เดี๋ยวบัว สวัสดีนะคะ
น้อย
เพื่อนเมย์เดี๋ยวบัวไป
ไปเอามาส้นหน่อย
อะไรชนอะไรอ่ะ
ส้นไปเอามาส้นเอาส้นยังกับส้นมาเออมา
เอ้าชนเนี่ย
โอ้ยน้อย
ส้นหยังกับส้นเอาแล้ว
ดูน้อย
ไอ
เด้อเอาแล้วเด้อ
เอานายจะร้องเพลง
อันนี้เขาเรียกอะไร
พี่
ให้ฟังพี่
น้อง
มิตรภาพ
ชน
สาวสาวสาว
เดี๋ยวชนกันเด้อเดี๋ยวสิลองให้ฟัง มามา
เอาหนูจะร้องเพลงนี้ แป๊บหนึ่ง โอ้ยเกินหน่อยนึงนี่เอาชน
โอ๊ยตายมาบ้านนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ปี้จนป่นโอเค
พี่สุเดี๋ยวน้องไปส่งลูก
ลำยองลำยอง
ไปเรียนเดี๋ยวกลับมานะ คะ
โอเคโอเคจำน้อง
โอเคนะคะ เอาไหมเอาไหม
อ้าวคิวต่อไปนักร้องคิวต่อไป
เอา เอา
ใครต่อ พี่สุดต่อใช่ไหม
หน้าดำเลยอะ
เดี๋ยวพี่ขอร้องเพลงให้พี่สิงห์คนองนาเพลงหนึ่ง คู่ ชีวิต แต่ว่าไอ้สิงห์คะนองนาลาวขอมา คู่ชีวิต
ยังอยู่บ่ เพิ่นยังอยู่บ่
อยู่ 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 ลาวพิมพ์อยู่หั่น
บ่แม่นไปนอนแล้วบ่พี่สิงห์เนี่ย คือสิงห์คะนองนากับพี่สิงห์
อยู่ บ้าน อยู่ ลาวอยู่ อยู่
เดียวกันนี่
คู่ชีวิต ขอฟังเริ่มต้นอีกแป๊บหนึ่ง
โอ้ย ก็เอาข่อยลง
คู่ชีวิต
หน้าใหญ่โพด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาข่อยลงแน่
คู่ชีวิตของบ่าววี คู่ชีวิตของบ่าววี
สิได้กินบ่เปิดปาเซโก
ฮะ สวยขยี้ใจ มาจังใดอีก น้องบัว
ค่ะ
คือสวยขยี้ใจขึ้นมาอีก ฮะ เอ้า
บัวไม่ได้เอาขึ้น บัวยังอยู่ที่เดิม ไม่ใช่บัว
เอาติ เอ้า โทษ ไม่ใช่คาราโอเกะ ลืม คู่ชีวิตคาราโอเกะของบ่าววี อ่ะ ใครต่อไปจัดมา ขอบคุณนะคะพี่สิงห์ที่ยังอุตส่าห์ชม อุตส่าห์นะคะ อ่ะ มีใครล่วงไปเนี่ย มีคนล่วงไหม ไม่มีเนาะ เอาก็พากันปิดไมค์เหมิด
เอาก็ร้องเพลงอยู่ สิให้เว้าสวนซั่นบ่
บ่ ก็เพลงจบแล้วเด้ น้องบัว
ก็ให้คุยกับ FC อยู่ ให้คุยกับ FC อยู่ แหม
ยายฉิม เจ้าคึดฮอดหมู่ข่อยบ่ เจ้าคึดฮอดหมู่ข่อยบ่
ฮอด <laughs> เดี๋ยว คึดฮอด
เจ้าไปอยู่แต่กับยุ่งกับอันโตสไนเลยอัน
มาพี่สุมา
เอา ก็ว่ามื้อนี้ว่างเนี่ยโดดมาเลยเห็นบ่นี่ดีดอย่างบัก
ฮะ
ทิชาทิชามามา
แห้ง
ยังว่าเห็นอยู่
มาชนทิชามา
มามาพี่บัวคิดคิด
โอ้ยเพิ่นเก็บกดสะดอกเพิ่นเก็บกด
เอามาชนแล้วทิชามาชนมามามา
อ่ะเอามาน้องเมย์มา
เมจ๋าเพื่อนสาวมาแล้ว
จะไปส่ง
ไอ้น้องน้อย
มามามาเอา
ลูก
น้องน้อยอัน
แก๊งเขาเรียกแก๊งอะไรนะ
เห็นไหมบัวเขียนน่ะ
ลำลำยองลำไยลำอะไรก็ช่างหัวมันเถอะ
มา อ๋อ ดูบัวเขียนเห็นบัวเขียนก่อนไหมบัวบอกว่ามาจวดต่อบ้านไอ้กลุ่มมาดามไอ้กลุ่มไอ้อะไรกลุ่มมาดาม
ใช่ไหม
แก๊งนางฟ้าผู้ใดข่อยเว้าเลย
เอาตีไปโอ
<laughs> เบิ่งบัวเขียน
โอ้ ย้มัน
เออเห็นไหม
โอ
เลยปวดแก๊งนางฟ้าจะไหนเธอ
กลุ่ม้มาดามแก๊งนางฟ้านั่นน่ะ
แก่งเออ แก่งนางฟ้าบ่เด้อบัดนี้แก่งนางฟ้าแก่ง
มา อืม
โอ้
นางฟ้าเอ้
บัวเขียน
ย
มามาจวดกันต่อจ้า
ย
พนาแก่งนางฟ้าอุ้ยตายแล้วเขินจังเลยอะได้เป็นนางฟ้ากับเขาด้วย
กำลังสนุกกำลังสนุก บ้านไอ้บ้านคุณพี่สุ อ๋อ มัน
คิวใครเนี่ย
สุดยอดครับเดี๋ยว พี่สิงห์
มีฝรั่งอยู่ข้างหลังด้วยโอ้ฝรั่ง
เดี๋ยวจะไปหัดมาร้องให้ดีกว่านี้เพราะว่าเพลงนี้ก็เพราะอยู่นะชอบอยู่ชอบอยู่
อืมโอเคแก๊งไอ้
อืม เพราะครับเพราะแบบฉบับพี่สุ
แก๊งหยังก่อน
สุดยอดครับ
แก๊งเราไอ้แก๊งมาดามนางฟ้าลำยองเนี่ยนางฟ้าลำยองเคยเห็นบ่สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวจะไป
ลำยองลำเยลำไหลำเหยก็เอียงกันลำโหลดเถาะ
มามา เออมามา
เอาแต่เขาสิว่า
ชวน
เออ
น้อง
ไอ
น้องน้อยว่าต้องยกมาส้นหน่อยเด้ออันกินน้ำเปล่าเนี่ย
ความสุข เรามีความสุขเรา happy ก็โอเคเลย
พี่น้อยยิ้มหน่อยพี่น้อยยิ้มหน่อย
เออส่งศูนย์เนาะส่งศูนย์
ยิ้มสวย
เดี๋ยวก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เย
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้หิมะลงก่อนนะเดี๋ยวยายชิมมาป่วนตรงนี้ยายชิมเข้าป่าอยู่ยังมาวาง
จะเอาไหม จะเอาไหม
ยังไม่ว่างมาแกล้งใคร
ไม่เอาไหมเอามานี่
เดี๋ยวบัวไปเปลี่ยนหัวข้อกันหัวข้อบัว
เอาไหม
บัวเขียน
เอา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 
ไอไอบาแฮม
ว้า จิโจ้
ไอบาแฮม
เอา
โอ้ยสู้ยาสตรีพี่สูบไม่ได้หรอกสู้ยาสตรีพี่สูบไม่ได้หรอก
ฮะ
เจอยาสตรียายสูบไปขวดลิตรนี่โอ้โหตายแล้ว
มียายชิมมีอยู่เด้แต่ข่อยบ่กล้าเปิดข่อยย้านมันไปเหียอยู่
ฝุ่นแบบเกาะอ่ะไม่เคยเปิด
ในเรือ
โอ้ยพี่สูเอ้ยคอยถ้ากินคอยกินยาสตรีเจ้าอ่อนหักเนี่ยน่ะนะ
เอาเยอะ อืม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 
โอ้ยหาจะได้บ่เห็นตินี่สิเป็นสาวพันปีอยู่นี่ผู้ใดก็ว่าอยู่นี่บ่เฒ่าไปจักเที่ยนี่ก็ย้อนยาสตรีเพ่นภาคนี่ล่ะ
อื มค่ะค่ะค่ะโอ้สาว2,000 ปีเอา 5,000 ปีไปโลด
2,000 ปี
พี่บัว
จ้า
เราต้องเลิกดื่มไวน์นะเออเราต้องกินยาสตรีนะ ดื่มยาสตรีนะ
ใช่
เขาบอกว่าดื่มไวน์เยอะเนี่ยหน้าเหี่ยวนะ
เดี๋ยว อุ้ยบ่เหี่ยวเฮาก็ใส่อันอิหยังก็ไอใช่อิหยังเขาเรียกอะไรนะ
ใช้เซรั่ม
ลอ ลอรีอัล
เออใช่
ใช้เซรั่มโปะเข้าไป
มาใช่บัวก็ใช้เซรั่มโป๊ะเข้าไป
แม่สุ
ใช่เซรั่มโปะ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 
สู้ สู้เขาสู้เขาว่าสันแม่นลูก
โอ
สวัสดีจ้า
กอก
้ยพี่ลำมันออกมาอยู่หรอกเด้อต้องไปฉีดโบท็อกซ์กันแล้วรุ่นเฮานี่
ลูกกอก
โบท็อกไม่ได้เดี๋ยวเดือนเดียวเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวก็
ไม่กินเขียวตีตาก่อนเด้อตามันตีบ
หนู หนูจูน แม่อาจแม่อาจสวัสดีนะคะแม่อาจ
เอาไม่อาจมาอยู่บ้านไหน
บ่รู้บ่รู้แต่ว่าเห็นคอมเมนต์เล่าก็เลยสวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีเลยสวัสดี
สวัสดีทั่วโลกนะคะคุณยายศรี
คุณสุ คุณสุขอ คนไม่มีคนไม่มีเวลานั่น
เอา
เห็นบ่ ผู้ใดสิร้องผู้ใดสิร้องน้องบัวตาน้องบัวร้องได้นี่น้องบัว น้องบัวจัดมาเดี๋ยวสิไป
พี่บัวคือจอมืดมืด
เออ
โอเค
ให้
ร้องเพลงสาวกาฬสินธุ์ให้เราด้วยก่อนที่เราจะออก
ได้ได้
นั่น
นอกจากบ้าน
งั้นก็จัดมาเลยสาวกาฬสินธุ์
เอาสาวกาฬสินธุ์
หนูจูนลูก มีคนคิดถึงนะลูก
ได้ยินบัวไหมวันนี้ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ทำไมไม่ร้องสาว
ได้ยินไหม
ค่ะได้ยิน
จันทบุรีอ่ะ
บัวทำไมไม่ได้ยินพวกพี่อ่ะ
แสดงว่าอยู่
เอา
เอา
จันทบุรีนั่นนี่
ไม่
ตั้งงั้นโอ้ยก็บ่ได้ยินเนอวันนี้
น้องเมย์อ่ะน้องเมย์อยู่จันทบุรีไม่ใช่เหรอ
ถ้าพี่บัวไม่
ใช่อยู่
ทำไมบัวไม่
ได้ยิน
จันทบุรี
ได้ยินอ่ะ
บอก
พี่น้อยไม่รู้จักเพลง
พี่บัวถ้าพี่
เออ
ถ้าพี่บัวไม่ได้ยิน
ไม่รู้จักเพลงกาฬสินธุ์
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ให้พี่บัวไปลง
ก็ร้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
ก่อนนะ
เพราะ ไม่รู้เพลงอะไรบ้าง
คนไม่มี
เนี่ยมารู้จักเพลงก็เพราะ
บัวไม่ได้ยินนะเนี่ย
พี่สุเนี่ย
พี่สุพี่สุ ถ้าพี่บัวไม่ได้ยินพี่สุเขียนบอกพี่บัวให้พี่บัวลงแล้วขึ้นใหม่
จ้า แกลงแล้วนะแกลงแล้วล่ะ
เพราะว่าจอ เมื่อกี้จอแกมันดับไงเพราะว่าทำไมจอพี่บัวมืด
เอาสิ เออเออ
มีคนสายมีสายเข้าหรือเปล่า
ยายชิมมันเบิดปฏิเหตุเจ้าโคมาได้จังใดก็ถามนะ
ๆอืม เอากับมื้ออื่นข่อยเข้ากะดึกมื้อนี้ข่อยก็เลย
สาวกาฬสินธุ์ เอาสิ
อยู่บ้านนอนวันนี้นอนพรุ่งนี้ก็เข้ากะดึกไง
เดี๋ยวให้น้องบัวจัดให้สาวกาฬสินธุ์ใครร้องได้บ้าง
โผมาได้จะใดว่าซั่นป๊าดบ่โพจั่งใดโอ๊ยพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าคนเดียวก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆเนาะ
เอา น้องบัวหาไอ โอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้วเว้ยเนาะน้องบัวหากุญแจบ่เห็นเลยนี่ส่ง เอาให้ไหมก่อน
เอาเสียไปไสแล้วพี่บัวเฮา
ลูกกอกแม่ เออ ลงให้แล้วลงน้อยน้อยจัดมาก่อนก็ได้ก่อนบัวจะขึ้น
เอาเปลือก
น้อยจัดเพลงมาก่อนเลยก่อนบัวจะขึ้นมา
เปแล้วเนี่ยพี่ฟูอันเขาเจ้าว่าอันว่างก็ได้หม้องนี้อันโทรศัพท์ขึ้นบ่ได้นี่โทรศัพท์ข่อยนี่ยี่ห้อ Honor นี่ยังขึ้นได้เลยนี่จะวางก็ได้มานี่
พี่น้อยร้องมาพี่น้อยเสียงหวาน
มันขึ้นได้แล้ว น้อยร้องมา
เอาร้องเลยร้องเลยใครร้องได้ร้องเลย
สาวเสียงหวาน พี่น้อยอ่ะเดี๋ยวนี้เราเสียงหวาน
อืม ให้ยายฉิมร้องเด้อแต่ยายฉิมร้อง FC หายหมดทุกบ้านเลย
ที่หายเบิด คนไม่มีเวลาใช่ไหม
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ใครยังไม่นั้นก็ไปนะเนี่ยพี่สุนี่ไงบัวบอกว่าไอ้จูจุ๊บไม่มีช่องหรอกแต่คุณต้อมมี ต้อมจะออกกำลังกายตอนตี
อ่า
5ทุกวันคุณต้อมไปบ้านคุณต้อมแล้วอบอุ่น นาฮักมีแตะไวสวสวยเว้ยเด้ฟังดีๆก่อนสวคือสวยเว้ย
อ่า สวัสดีค่ะคุณยายชิมคุณยายชิมไปแล้วไปว่างหันยายชม
คุณยายโฉม
แล้วง่วงนอนแล้วกิน
ไปนอนร้องเพลง
อ่า
คนไปนอน
ไปนอนร้องเพลงคนไปนอนไม่ร้องไห้
ร้องเพลง คน
<laughs> คนไปนอนไม่ร้องไห้
เอาไม่เข้าใจ เอามาละ
คนไปนอนร้องเพลง สวัสดีค่ะ
อืม
พี่เมย์มาละเออน้องเมย์มาละ เอ้ยเพื่อนเมย์มาละ
เออ
มามาร้องเพลงนี้เพลงหนึ่ง
โอเค อ่ะลองมาลองมา
ดำน้ำไปนะคะ
ห่างเครื่องไป
ใครต่อคะ พี่สุพี่สุยังไม่ได้ร้องเลยนะ
พากันลองโลดอย่าเกียงผีก็ยังว่าอยู่น้องบัวหายไปใส่อีก
เอามา
นี่กูสั่งได้หน่อย น้องบัวเออนั่นมาแล้วนั่นน่ะ
สวยขยี้ใจ
ได้ยัง
สองแล้วค่ะ
มาฟังเนาะ เพื่อนว่าม่วนในคนมาฟัง อ่าฟังไอ้สวยก็ ยังสาวแหล่ต่อนะคะ เสียงออกอยู่ใช่ไหมน้อย พี่สัวแกหลับแล้วไม่เป็นไรหรอกเอาจัดไปเดี๋ยวพี่ปลุกเอง บอกให้เปิดกล้องนอนหลับเลย <laughs> Sorry สวัสดีนะคะโจ้สวัสดียายสมจ๋าสวัสดีนะคะที่รัก
จัดไปเลยจัดไปเลยบ่ต้องห่วงเจ้าบ้านเด้อ บัวมีอะไรหลังบ้านเด้อ
โอเค บัวจัดก่อนที่ว่าไอ้พวกแมวน้อยจะมา Sorry สวัสดีทุกคนทุกบ้านนะบ้านพี่สู่บ้านน้องน้อยบ้านทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ